คำเตือน เนื้อหาข่าวนี้จัดทำขึ้นเพื่อการนำเสนอข้อมูลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และตรวจสอบข้อมูลจากหลายแหล่งก่อนสรุปความเชื่อใดๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เปิดใจครั้งแรก พลตำรวจตรีเกรียงศักดิ์ นุ่นเกลี้ยง อดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ออกมาโต้กลับปมคลิปเสียงหลุดเรียกรับส่วย พร้อมปฏิเสธข่าวลือเรื่องเงิน 30 ล้านบาทเพื่อซื้อตำแหน่งผู้การ ยืนยันเป็นการดิสเครดิตใส่ร้ายให้เสียชื่อเสียงค่ะ พลตำรวจตรีเกรียงศักดิ์ให้สัมภาษณ์ล่าสุด หลังถูกสั่งย้ายไปช่วยราชการที่ สอปกตร โดยยืนยันชัดเจนว่า ตนเองมีลำดับอาวุโสเป็นอันดับที่ 32 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และครองตำแหน่งรองผู้บังคับการมานานถึง 8 ปี จึงอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องขึ้นตำแหน่งสูงขึ้นตามอัตโนมัติอยู่แล้ว ไม่มีความจำเป็นใดๆ ที่ต้องจ่ายเงินมหาศาลเพื่อซื้อตำแหน่งตามที่ถูกกล่าวอ้างค่ะ นอกจากนี้ยังโชว์ผลงานเด่นด้านการปราบปรามยาเสพติด ซึ่งเคยได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของประเทศมาเป็นเครื่องการันตีความเหมาะสม ส่วนประเด็นคลิปเสียงที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าจะเป็น AI หรือไม่นั้น ล่าสุดทาง ปปช. ภาค 8 ออกมาระบุเบื้องต้นแล้วว่า เป็นคลิปสนทนาจริงไม่ใช่ AI ค่ะ ขณะนี้ชุดสืบสวนกำลังเร่งรัดสอบสวนในสองส่วนหลัก คือความผิดทางวินัยและคดีอาญา โดยมีการเรียกผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรฉวาง และนายตำรวจที่เกี่ยวข้องเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติม พร้อมกำหนดกรอบเวลาการสอบสวนให้ชัดเจนภายใน 30 วันค่ะ วันพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่ ปปช. เตรียมเข้าพบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อประสานข้อมูลและขยายผลตรวจสอบย้อนหลังการทำงานทั้งหมด มหากาพย์คลิปเสียงส่วยเมืองคอนจะจบลงอย่างไร ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังตัวจริง ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดค่ะ